ไอ้เหี้ยวัยรุ่นเมกา ก็หวัดดีพวกเด็กกับโปกโปกที่ดูอยู่ตอนนี้ด้วยนะ วันนี้ก็เป็นวันกับโปก ชิคชิคอีกหนึ่งวันนะ วันนี้ก็พี่ว่าจะพาไปดูว่าชีวิตที่พี่เนี่ยเคยอยู่นิวซีแลนด์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยที่พี่เนี่ยเคยอยู่ต่างประเทศอ่ะ ก็ประมาณน่าจะประมาณ หก ปีที่แล้วนะครับน้องๆ ซึ่งตอนที่พี่เรียนอยู่เนี่ยพี่ก็ได้ถ่ายคลิปอะไรก็ไม่รู้ลงไปนะ เราไปดูคลิปนี้พร้อมกันเลยดีกว่า คลิปนี้ก็ถ่ายเมื่อ วันที่สาม November สองห้าห้าแปด
The one hundred thousand the the electricity bulb. Yeah, the the how to say the
I don't know.
so what?
I don't know. I don't know.
Okay, okay.
I don't
Because Pikachu is Japanese, Japan cartoon.
know. 小屁。
哦呀，活该，
啊，我该啊！
活该，
我我该在，
活该讲。
我该在。
啊，go to the shop, go to the shop. 耍匮乏。
阿子，阿子，
我到开。
โอเคครับ คลิปแรกก็เป็นคลิปที่ไม่มีสาระไม่รู้ถ่ายขึ้นทำไมเหมือนกันเนาะ
是的，别 stop 啊！
最後に見せたあなたの顔、瞳の奥が気づいたまま、こんな気持ちにさせたのに、ずるいわ、もう二度と会えないの、笑顔のわけも。
เอ่อคลิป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 ที่สองนี้ก็เป็นคลิปที่ เอ่อ กำลังเดินกลับบ้านเหมือนกันครับ ซึ่งเพื่อนผมญี่ปุ่นคนนี้ก็คือชื่อว่าอิสเกะนะครับ Hi อิสเกะ if you watching this I miss you bro คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ร้องเพลงครับ เพราะหรือเปล่าก็คอมเมนต์กันด้วยนะ แล้วก็ถ้ารู้ความหมายว่าเพลงมันเกี่ยวกับอะไรเนี่ย บอกหน่อยนะ ไม่รู้เลยเนี่ย เออเหี้ย เอ่อที่นี่ก็น่าจะเป็นที่ท่าเรือครับบิทโทมาร์ทครับในโอ๊กแลนด์ครับ
ฮัลโหล เออ ฮัลโหล ฮัลโหล
Uh,
เพื่อนคนนี้ครับ เพื่อนที่อยู่ในในวิดีโอเนี่ย คือคนจีนใช่ไหมเขาชื่อราฟาเอลครับ ราฟาเอล if you watching this I miss you too.
Hello, hello. Yo, yo.
Bitch! Fuck you, Justin!
Yeah.
Oh!
ไม่แน่ใจนะว่าตัวเองทำอะไรอยู่ในคลิปนะ ผมรู้สึกว่าหน้าผมเปลี่ยนไปมากเลยนะ หรือเปล่าวะ หรือเปล่าวะ
คุณบอกนะ
อ่า คลิปนี้นะครับ ก็คือเราถ่ายกันที่ อ่า bus stop ครับ ซึ่งเป็น bus stop ที่อยู่ตรงข้ามกับ Henderson Mall ฮะ Henderson Mall ก็เป็นห้างใช่ไหม ซึ่งห้างเนี้ยแม่งก็จะปิดประมาณแบบหกโมงเย็นเงี้ย ซึ่งเมืองนอกอ่ะห้างหลายๆที่เลยคือเขาจะปิดประมาณหกโมงใช่ไหม ซึ่งปิดเร็วมาก ไม่ทันอะไรก็คือเงียบแล้ว แล้วก็คลิปเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะไปเที่ยวในเมืองกันมาเสร็จ แล้ว แล้วเราก็มารอที่จะกลับบ้าน เพราะตอนนั้นอ่ะ บ้านผมอ่ะกับเพื่อนในวิดีโออ่ะ คือใกล้กันมาก
Shit, side man, shut it. You over here, yeah.
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
Got here for shop. So say. Oh, it's so more like a dick, like a dick, that will you see the bottom. Yeah. Feed your water. Yeah.
Bleh, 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 bleh.
ใครฟังเข้าใจฟังทันช่วยอธิบายด้วยนะครับ ผมฟังไม่ทันหรอฟังไม่รู้เรื่องว่ะ
What's up, man? Yeah.
Yeah, yeah, yeah. Smelling good. You know what I'm saying? You know, we about here, we all about to do pull up on nigga. Yeah. You can pull up on us, we can pull up on you. Black!
เอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่พวกแก๊งมาจริงแล้วเว้ย
อ๋อ ตอนกลางคืนที่นิวซีแลนด์นะครับ ประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่มเนี่ย มันก็จะมีพวกแก๊งๆอะที่เหมือนขับว่าขับรถมอไซค์คันใหญ่ๆ chopper อะไรเงี้ย ก็คือจะมาแบบ เบิ้ลกันหน้าห้างอะไรเงี้ย คือแบบเบิ้ลรอบๆอะ แล้ว มันน่ากลัวมากครับ อะไรจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้
Yeah. Yeah, out here on cold night. Nine thirty. And the blue bird chip like a bitch. You know what we do out here, bro? Yeah. They will go here out here, please. You will see blue, you hear? Yeah. Get your water like a bitch. Fuck, fuck, talk about bitch. That, that.
อะไรวะเฮียกูไม่เข้าใจเลย
ภาษาใต้ก่อน
เย็ดแมม
Yeah.
เย็ดเย็ดแมม
Yeah. That's you know what I'm saying? Yeah. Dog, dog, dog.
ในคลิปนี้นะครับก็คือที่ IMAX ครับ ซึ่งในโอ๊กแลนด์นะครับใน Britomart ในตัวเมืองเนี่ย จะมีตึกที่ชื่อว่า IMAX ซึ่งใน IMAX เนี่ยจะเป็นตึกที่รวมทุกๆอย่างจะมีพวก arcade พวก game center แล้วก็โบลิ่งแล้วก็สนุกเกอร์พูลแล้วก็โรงหนังครับ อยู่ในนั้น ซึ่งเป็นที่ที่ผมกับเพื่อนๆเนี่ยสามคนรวมผมด้วยนะแหมเฮียมีเพื่อนน้อยเหมือนกันนะเนี่ยมามาที่นี่บ่อยมากเลยเพราะว่ามันเป็นที่เดียวครับที่มีแบบพวกอะไรแบบเนี้ยในตอนนั้นแล้วก็คนไทยก็อยู่เยอะมากเลยนะ
We are now arriving at Henderson. To open the door, press the green button when lit.
ครับคลิปนี้ก็หาสาระไม่ได้อีกเช่นเคย ก็อ่าที่ทุกคนได้เห็นครับในคลิปก็คือเราถ่ายกันที่บนรถไฟครับ ก็คือเป็นน่าจะเป็นใกล้จะถึงสถานีเฮนเดอร์สันแล้ว ซึ่งเป็นบ้าน host ที่เราอยู่ตอนนั้นนะครับ Fuck off, fuck off. ครับอ่าคลิปนี้นะฮะ คือเราถ่ายกันที่ Henderson Mall ครับ ซึ่งเป็นห้างที่อยู่ใกล้บ้านนั่นเอง น่าจะประมาณสามทุ่มมั้งเนี่ยครับสามทุ่มก็เงียบแล้ว Come on.
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านฮวนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก chilling chilling
อ๋อ chilling chilling
อ่านี่คือห้องห้องของพวกเรานะครับ มีทีวี Samsung Galaxy เอส สี่ นะครับ
อือหือ
Xbox One โอ้โห สุดยอด สุดยอด
อ่ะยอดยอดอ่ะซูมซูมไปเลยซูมไป
เออ แล้วเดี๋ยวนี้เจ้าของบ้านคือชื่อว่าไอฮวนนะครับ มันอ้วนมากๆนะ
อ่าไอไอหวน
อ้วนมาก
<laughs> ไอหวนนะครับ
โอเค โอเค
เอาละเอาละ
ไป
ไปอ่าเรามาดูตู้เสื้อผ้าหน่อยดีกว่า
ดูสภาพนะครับ ไม่มีอะไรมากเหมือนกัน นี่เสื้อที่ตั้นกากานะครับ
อ๋ออ๋อ
ลักซี่โอ้โหนี่นี่สุดยอดสุดยอด
เย็นเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้สวยเนี่ยตัวนี้สวยตัวนี้สวย
นี่อาดิดาสอันนี้อันนี้อะไรไม่รู้
ไม่ธรรมดาเว้ยไม่ธรรมดา ช่างแม่งเลยฮะอืมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
นะครับอืมนี่นะครับ นี่กายนะครับกาย
อ่าไม่ธรรมดาครับของกาย
ไม่อาบน้ำ เหม็นชิบหายเลย
พอพอแล้วพอแล้วพอแล้วไอ้เหี้ย นะฮะเริ่มไม่เข้าท่าแล้วครับ <laughs> เริ่มไม่ใช่ไปตามที่ plan ไปแล้ว
เออเดี๋ยวป้าเข้ามาป้าครับป้าป้าขโมยส้มนะครับ
ป้าเข้ามานะครับ
เดี๋ยวค่อยลงมา
นี่นี่ตรงรอบๆเลยนี่
เฮียมึงไปอาบน้ำดิ
โอเคครับผมจะเป็นเหมือนเทพพิทักษ์แล้วเนี่ย
เหม็นชิบหาย
เทพพิทักษ์อ่ะ
ไปอาบน้ำไป
ก็วันนี้นะฮะก็ผมเหงาเหงา <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับก็นะ ไม่ <laughs> ได้อาบน้ำ <laughs> ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากก็แค่ไม่ได้อาบน้ำนะครับ ก็ธรรมดาครับไม่ได้อาบน้ำ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ
เอ้ยกูบ้าคนเดียวไอ้
ไม่ได้อาบน้ำนะวันนี้ ไม่มีอะไรมากก็ตามตามภาษาคนโสดนะฮะไม่อาบน้ำ
เอ้ยปิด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 
<laughs> โอเคครับอ่าเจอกันนะเจอกันชาติชาติ ชาติ
Full Moon Party เจอกันใหม่นะครับ
ชาติต้องการนะ
Full Moon Party
เรื่องกันปาร์ตี้ครับเจอกันครับ
เหี้ยเนี่ย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ vlog นิวซีแลนด์นะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ